แน็ก แกจะแต่งงานกับผู้หญิงตาบอดคนนั้นจริงเหรอวะ ฐานะทางบ้านแกก็รวยนะ ผู้หญิงดีๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ และไอ้แหวนเนี่ย กูว่านะพ่อเขาอะจงใจผูกมัดมึงกับลูกสาวเขาแน่เลย
เมย
หมอบอกว่าหาดวงตาที่เข้ากับฉันได้แล้วนะ แล้วก็จะได้ผ่าตัดเร็วๆนี้
อืมผมจะรอคุณนะ
ยังไม่เปิดได้ไหมคะ ฉันขอรอแฟนฉันแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
ฮัลโหลแน็ก คุณอยู่ไหนอะ ไม่ผ่าตัดเสร็จแล้วนะ ไม่อยากเห็นหน้าแน็กเป็นคนแรก
เราเลิกกันเถอะ อยู่กับคุณผมเสียเวลามามากพอแล้ว ผมจะไปต่างประเทศละ หลังจากนี้ไม่ต้องติดต่อกันอีกนะ
เมย นี่มึงรู้หรือยังว่าแนกกลับมาจากต่างประเทศแล้วอะ นี่มึงอย่าบอกนะว่ามึงจะกลับไปหามัน มึงจำไม่ได้เหรอวันที่มึงผ่าตัดตา มึงลำบากแค่ไหน มันทิ้งมึงไปอย่างไม่ใยดี เป็นผู้ชายที่โคตรเลวเลยว่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเมย เรามาเจอกันหน่อยได้ไหม เมย
ทำไมอยู่ๆถึงกลับมาได้อ่ะ
งั้นเราสั่งอาหารกันก่อนนะ น้องครับ เอากะเพราไม่เผ็ดที่หนึ่งครับ
นายยังจำได้อยู่เหรอว่าฉันไม่กินเผ็ดอ่ะ
พอดีคู่หมั้นฉันก็ไม่ชอบกินเผ็ดน่ะ ฉันจะแต่งงานแล้วนะ
แล้วที่เรียกฉันมาเนี่ย จะให้ฉันมาแสดงความยินดีด้วยเหรอ
ผมเอาแหวนมาคืนนะ
นายเก็บไว้ดีๆนะ นี่เป็นแหวนประจำตระกูลที่ให้กับลูกเขย พี่เขยของเมย์ยังไม่ได้เลยนะ
ขอบคุณนะ ต่อจากนี้ผมคิดว่าเราคงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาเจอกันอีกแล้ว ของชิ้นเนี้ยควรกลับไปอยู่กับเจ้าของมัน งั้นผมไปก่อนนะ
คุณลูกค้าครับนี่คือของสมนาคุณจากทางร้านสำหรับลูกค้าที่มาประจำครับ
คุณจำผิดคนหรือเปล่าคะ ฉันไม่ใช่ลูกค้าประจำนะคะ ฉันเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรก
อ๋อใช่ครับคุณอะมาเป็นครั้งแรกแต่ว่าผู้ชายคนเมื่อกี้อะเขามาที่นี่ทุกวันจนครบ1 ปีแล้วครับ
อะไรนะคะ
ทุกวันอ่ะเขาจะนั่งแต่โต๊ะเดิมจนทางร้านเราอะสังเกตได้ว่าเขาทำแต่สิ่งเดิมๆ
เมย ผมเอาแหวนมาคืนคุณนะ
เหมือนกำลังฝึกอะไรบางอย่าง เพื่อรอทำให้ใครบางคน
ไม่เป็นไรใช่มั้ยคะ
ขอโทษครับ
ฉันรู้แล้วว่าบนโลกใบนี้ มีผู้ชายที่ยอมเสียสละสิ่งที่มีค่าที่สุด ให้กับผู้หญิงที่เขารักได้ และต่อจากนี้ ฉันจะตอบแทนความรักของเขา โดยการให้เขาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉัน